ครับ สวัสดีนะครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Plants vs Zombies ภาคสองกันนะทุกคน พอดีเพื่อนแนะนำมาแบบว่าลองเล่นดูนะครับ อ่า จริงๆเกมนี้ก็เคยเคยเล่นแล้วนะครับ นานแล้วอ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงดีกว่าครับ แต่เราลุยกันเลย วันนี้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยแล้วกันนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน นะครับ โควิดโรคระบาดกำลังร้ายแรงนะใครฉีดวัคซีนแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับ ก็เกมนี้ก็หลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับและนี่เป็นเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ มันเป็นเกมแนวกลยุทธ์นะครับ ผม นี่ด่านแปดแล้ว คือว่า ตอนแรกที่เล่นนะฮะ เราก็อัดไปเรียบร้อยแล้ว อัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่า ไฟล์เสียนะครับ ผมอัดรอบแรกไฟล์เสียโอเคไม่เป็นไร ก็เล่นไปประมาณสามด่าน อัดรอบสองไม่มีเสียง นะครับ ไม่เป็นไร ผมเล่นไปห้าด่าน ผมอัดถึงสามรอบ อัดรอบสามเสียงเกมดัง เสียงเกมดัง เสียงพูดไม่ได้ยิน ตีกันหมดเลย โอเค ผมก็เลยมาอัดรอบที่สี่อันนี้ฮะ <laughs> จริงๆอยากจะเล่นตั้งแต่แรกให้ อยากจะเล่นตั้งแต่แรกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ลุยกันดีกว่าครับในส่วนของเกมก็ ก็สำหรับมือใหม่ก็มาลองเล่นกันได้นะครับ เกมฆ่าเวลาชั้นดีอีกหนึ่งเกมนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆครับ วางจุดยุทธศาสตร์ วางตัวละครของเรา นะฮะ วางตัวละครของเรา อย่าให้มัน อย่าให้มัน อย่าให้ซอมบี้มันวิ่งทะลุเข้าไป เข้าไปได้นะครับ รีบทำลายมัน โอเค ตอนนี้ผมว่าท่าไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ อ่า สู้ๆครับ สู้ๆครับเรา นะครับ หลายๆ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับตัวละครดีแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นมุมแมลง ถั่วตัวนี้ก็เป็นโล่กันให้เรานะครับ ถั่วตัวนี้ก็เป็นโล่กันให้เรานะครับ ตัวทานตะวันก็จะ drop drop เหรียญ drop drop ไอ เมฆสีทองอย่างเงี้ยให้เรานะครับ พลาดนะครับ พลาดเสียดาย ไม่เป็นไรครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ถือว่ายัง ยังผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ใครเล่นถึงด่านไหนแล้ว คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะฮะ ผมอยากรู้จริงๆ น่าจะไปได้ไกลมากแล้วล่ะ เพราะว่าเกมมันได้นานแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามโฆษณากันหน่อยนะฮะ มันต้อง อันนี้แค่ด่านแรกๆนะครับ ผมว่ามันเริ่มยากแล้วนะครับ มันมีการอัปเกรดของไอตัวของเราด้วยนะครับ ในระบบด้านนอก ตอนนี้ผม ผมก็ยังเลือกตัวเดิมๆอยู่นะฮะ ตัดระเบิดออกไปดีไหม ผมไม่ตัดระเบิดแต่ผมเอาระเบิดมารอบนี้ ผมขอขอพิจารณาหน่อย มันจำเป็นไหม ผมว่าหลังๆน่าจะไม่จำเป็นนะ ไอ ตัวต้นไม้ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็นี้เรามาอยู่ในวันที่เก้านะครับ ด่านที่เก้า ด่านที่เก้า อืม เราเสียเปรียบนะครับ เรายิงแล้วมันติด ก็ด้าน ด้านซ้ายนี่ก็เป็น ก็เป็นค่าของที่เราจะ จะเลือกตัวละครมานะครับ นะครับ นี่สีเหลืองเราก็เลือกตัวละครด้านซ้ายมันก็จะมีค่าอยู่ แล้วก็เลเวลของมันนะครับ ในการดึงตัวออกมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอใช้สมาธิหน่อย สีไอใบไม้นี่คือเหมือน เหมือนเราได้ท่าไม้ตายมานะฮะ แบบยิงแรงๆรัวๆ อืม ผมพยายาม เอ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไอ้ตัวนี้มาแล้วครับ เฮ้ย ไอตัวนี้น่ากลัวจังเลย ไอตัวนี้น่ากลัวครับ มันไปแล้วอะ เดี๋ยวนะ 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 เฮ้ย โห สุดยอดเลยนะครับ ยาก ยากหรือผมอ่อนไม่รู้นะ ได้ตัวใหม่มาแล้วครับ ตัวนี้ทำอะไรได้ไม่รู้นะ แปลไม่ออก <laughs> โอเคนะครับช่างมัน อ่า สำหรับลิงก์ ลิงก์เกมนี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม เอา แปลไม่ออกต้องเอา ตัวดอกทานตะวันน่ะ ทำไมมัน drop ช้าจังฮะ ผมว่าตัวนี้มันเก่งสุดแล้ว ตอนนี้ที่เรามี ถั่วต้องเอา ใครมีสูตรแนะนำผมหน่อยนะ เล่นใหม่ๆ ผมว่านี่แค่ด่านสิบเองนะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้มันไม่เก่ง คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรนะครับ อ๋อ ผมบอกว่าผมไม่ได้เอาไอ้ตัวนี้มา ไอ้ตัวทานตะวัน
The zombies are coming.
อ๋อ โอเค โอเค มันกลืนไอ้นี่ไป อ่า โอเค โอเค กลืนไปลูก กลืนไป อืม ตาเนี่ยแพ้แน่เลยนะผมอะ ผมไม่ได้เอาทานตะวันมา อืม พอไม่ได้เอาไอ้ทานตะวันมาแล้วเหรียญ drop ช้า ช้ามาก โห ช้ามาก ช้ามาก เอาใหม่ได้ไหม ว่าไม่น่าจะชนะนะครับ อ๋อ มันเร่ง มันเร่งได้ด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ไอ้ขอบจอผมมันแตก มันกดไม่โดน มันกดไม่โดน ผมลืมเก็บเหรียญ อ๋อ มันคายด้วยนะครับ คายคืนด้วยตอนมันตาย เริ่มมึนหัว <laughs> เริ่มมึนหัวฮะ โอ้ยผ่านด้วยครับโหสุดยอดเลยครับ ผมไม่น่าเชื่อ ตอนแรกผมนึกว่าผมจะแพ้แล้วนะ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ อ่า Ep 1 เดี๋ยวผมขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี ต่อๆไปดีกว่านะครับ สำหรับ ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามให้พ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับผม อ่า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ